เสี่ยอีฟจะมาสอนศัพท์ภาษาอังกฤษให้แฟนแบบน่ารักน่ารักกันนะ CJMORE ถ้านางตอบถูกเสี่ยอีฟจะยอมซื้อของให้นางหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งคำถาม แต่ไม่เกิน สามร้อย นะจน <laughs> The love of my life แปลว่าอะไร
แปลว่าฉันเอง ฉันเป็น the love of your life
รายการอะไรชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งแล้ว Be My Valentine ล่ะ
ก็เป็นอยู่แล้วนี่
หวานเจี๊ยบเลยคนนางอย่างเนี้ย
อยากได้ของอีกชิ้น
เอาศัพท์ที่เข้ากับเทศกาลดีกว่า Merry Christmas
อะไร Merry Christmas เขามีแต่ Merry Christmas เธออย่ามาแกล้งให้ฉันตอบผิด
ไม่ได้แกล้งอะถ้าเธอตอบถูกเพิ่มงบให้อีกสามร้อย
ทำไมต้องสามร้อยห้าร้อยไม่ได้หรอ
ไม่ได้เพราะว่าสามร้อยมันเชื่อมโยงกับ Merry Christmas แพรดูขุ่นเคืองขั้นสุด ฉันก็เลยชี้ให้นางดูว่า ซี เจ Merry Christmas คือแคมเปญช็อปลุ้นโชค ส่งท้ายปีลุ้นรับรถยนต์ Toyota Hilux Revo และทองคำถ้าซื้อสินค้าครบ สามร้อย ทุกหนึ่งใบเสร็จที่ ซี เจ ทุกสาขาสำหรับใครที่เป็นสมาชิก ซึ่งพี่กับแพรก็เป็นสมาชิกกันอยู่แล้วทั้งคู่ พนักงานก็เลยถามว่าจะให้ใช้ชื่อใครเป็นสิทธิ์ลุ้นโชคนางก็รีบบอกเลยว่าชื่อนาง ฉันยังงงเลย ฉันเป็นคนจ่ายเงินยังต้องให้สิทธิ์ได้รถได้ทองกับนางอีกเหรอ นางก็มีการหันมาตีพี่ แล้วบอกว่ามีปัญหามากเหรอ เราก็รีบใจดีสู้เสือเลยโหเธอ ใครจะอยากมีปัญหากับเธอ <laughs> อันสับวันนี้
Merry Christmas.